ู้ปูปลาอ๋ออีปูปลาเองปูยางเสลดมาไม่ติด้างโมกปูนะปลาคิกระเพอปลาดิมันเอาเน้อก็มีหาด้นี่เราุน้าเหัวหนึ่งนี่หัวสอง มันธรรมดาได้สสองสามสี่สี่หา้าหกเจ็ดแปดตอนนี้คอยกำลังสีล่งไปกูม่องพี่น้องเพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วเนะ <c oughs> าะก็สิล่งตัวสาวร้ายเนี่ยอาการหนาวร้าย มีอายผู้หนึ่งเราลงไปกู่ก่อนเพราะว่าม่องนี่ร้ายหัวหนามควขมเย็นคุณแหละสีกูไปแต่พี่เดี๋ยวมาแจกไปปมาเย็นถอะน้อง <c oughs> ป้าพี่น้องป้า มองกับขาดแน่มองตัวนี้เนาะงโบอยากขูดปลากระพหญ่เราปลานี่น้อยปลามองหมองหม่องฉีหม่องโป๊ะนี่นี่ไงไก่นี่มาไก่ไก่พี่น้องเอ้ยหากินหาอยู่เยอะนี่ตาตากรตากรกระซิลุบแล้วตัวนี้ ตะกองหนาวคือแก้วนี่พี่น้องเอ้ยอุ้ยเพื่อจะได้คลิปแต่ละคลิปให้พี่น้องเบื้องโอ้นี่ิโอ้โหนี่นี่รุดนี่เอามันขึ้นมันมันมันใหญ่กว่าโตเออมันใหญ่กว่าหม้อนี่เนี่พี่น้องนี่ตัวเลี้ยงแข็งมันมันมันใหญ่กว่าหม้อ เบืองเน้อพี่น้องซับซ่าลคลิปแต่ละคลิปให้พี่น้องเบิ่อหนา,หว,ว,นา,าวูมมือียนห่โอใช่ไหมปูดยางสกลมากไม่ติดจาโมกปปูดเนาะ ปลาคีกระเพก็เาอยู่ม้องยวก็มีหางเดงอันนี้เราะหลผลเดิมหน่อยหัวหนึ่งหัวสองมันธรรลดาได้นี่สหัวส สี่สี่อ่าหกเจ็ดแปดโอ้ยพี่น้องเลยขึ้นมาดเด้อแต่ว่าขอขิงไฟก่อนขึ้นมาปดเอายู่เท่งพี่ขันสิปดอยู่รูมเลยนี่วู้ดี้ขางกระไตแข็งยู่เท่งอย่างนี้ได้ดังไฟ กระยุยูเกิดเดือยปวดสองเหนียวสามเหนียวแจ็คสายละหมองเป็นคนปดคนนั้นเป็นคนขว้าตรงดังไฟฟิงขว้าป่าน้ำย่องเลย ปลาน้น้อยๆครับผลงานน้อยขว,วดเหลวเ้ยนี่น้อยนะึงมันเกือบเรื่งขึน้น้อยนึยนง,งก็กินดีก็นอนอยู่ละเด้อยี่นนองเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นเดินทางกลับแล้วพี่น้องอ่าก็คือเห็นนั่นแหละผลงา,นไ,านได้บหลายปานได้ได้พ่ออยู่พอกินนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่สิได้หลร้ายก็คือบรรยากาศพี่น้องเหมือนี้มานอนแอร์หน่วยใหญ่ตากแอร์หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องตุ่มผาจังได้กับ่บบิด<อ> <laughs> ขอขอบใจ พี่น้องที่เขามาเบิงเรื่องพี่น้องนะขอขอบใจทุกคนผู้ได้มาเบิ้งคลิปนี้คันว่าถือใจเนาะเบิงบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใเรื่องพี่น้องนะเพื่อว่าข่อยสิมีกำลังใจในการถ่ายคลิปใหม่ๆพี่น้องในะเบิ้งกันคือเกา่าสำหรับคลิปการเดินทางมหาป่าของข่อยพร้อมทีมงานาสขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พอเกิดคลิปใหม่๊าบาย